เฮ้ยพี่คิวมีรถตำรวจมาข้างหลังน่ะตามติดเลย
ไหน
พี่คิวขับดีๆพี่เขามาประกบข้างแล้วพี่
นี่เรา นี่เราจะโดนเรียกไหมเนี่ย
พี่เขาประกบข้างแล้วนะ
เฮ้ยพี่
พี่
เหมยลี่ เฮ้ยแอบขับรถผมอย่างนั้นเหรอ ได้ อย่างนี้ต้องเจอกันหน่อยแล้วล่ะเหมยลี่ เดี๋ยวผมจะให้รับรู้ถึงคำว่ารถยนต์มันเป็นยังไง คันนี้แม่งโคตรแรง ที่น้องขับแบบมันกระจอก ที่น้องขับแบบแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นแหละ ไป เดี๋ยวเราไปหาเหมยลี่กันบริการ
ไม่ครับ
อุ้ม เอามันขึ้นรถเลย
ได้
ข้อหาแอบขับรถผม
อืม
แบบไม่รู้เรื่องจัดการเลย
ได้ มาเลยครับ
ดีเอามันขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย
ขึ้นมา
<laughs> รอดไม่รอดแน่งานนี้ปิดประตู <laughs> งานนี้แหละเหมยลี่เสร็จแน่
สมน้ำหน้า
<laughs> ได้เวลาแล้วครับทุกคน <laughs> อืมแอบขับรถเหรอ แอบขับรถเหรอ
โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพี่คิวอะไร กลัว อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเหมยลี่มาอยู่นี่อ่ะ
เร็วสะใจจังครับคุณเคียว
ว่าเราต้องเปิดเพลงบิ้วหน่อย
จริงเหรอ
อ้าวฟังเพลงมาแล้ว
อ่ะของจริงของจริงแล้ว
โอ้เว้ย
เฮ้ย
เพลงบิ้วเพลงบิ้วหน่อย
นี่มันโตเกียวดริฟต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
จังหวะนี้คือมันเท้ามากทุกคนเหยียบใส่สุด เออ เฮ้ยพี่คิวมีรถตำรวจมาข้างหลังน่ะตามติดเลย
ไหน
พี่คิวขับดีๆ พี่เขามาประกบข้างแล้วพี่
นี่เรา นี่เราจะโดนเรียกไหมเนี่ย
พี่เขาประกบข้างแล้วนะ
เฮ้ยพี่
พี่
ไม่มีอะไรหรอก
พี่คิวหยุดหยุดหยุดกลัวกลัวเฮ้ยรถมันแรงจริงหนูกลัวแล้วพี่คิวหนูจะไม่ขับแล้วหนูจะไม่ขับแล้วหนูจะไม่ขับอีกแล้วหนูจะไม่ขับอีกแล้วกลัว
น้อง
ฮะ
พี่ยังไม่ได้ขับไปไหนเลย
เออ อะไรเนี่ย
ค้างอ่ะเมื่อกี้แรงมาก